สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ ชุดสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีนะคะอ่าคำเตือนแอดก็ยับยุยี่หน่อยนะคะ สงสัยจะได้เขียนใหม่แล้วนะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ <laughs> นั่งทับคำเตือนล่ะค่ะ ช่องแอดนะคะ ไม่มีเพจไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์นะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อไปเจอที่ไหนนะคะ บอกแอดได้นะคะ เออแอดก็สิได้บอกได้เตือนกันนะคะ ไม่มีเปิดห้องเปิดห้องนะคะ เดี๋ยวนี้โดนหลอกกันเยอะระวังเด้อค่ะอ่าพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ กว่าสิถึงเนาะร้อยล้านพันล้านนะคะ ทุกคน ว้ายเลยสิว่าอ้าแอดเจ้าคือบ่จ่ายข่อยว่าซั่นว้ายบ่ได้เด้อจ่ายแอดบ่เคยเปิดห้องเด้ <laughs> ไม่มีเด้อค่ะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใส่ความสามารถเจ้าของเลยค่ะ นี่คือคำเตือนนะคะอ่าดูไอ้นี่หน่อยนะคะ ทุกคน วัน มาดูสถิติกันเลยนะคะ ช่องของแอดนะคะ หลากหลายแนวทางนะคะ พินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์มีหลักร้อยนะคะ หลักร้อยบนล่างนะคะ แยกให้คัดเอาตัดเอานะคะสามตัวนะคะ ตัวไหนทำไม่ทันนะคะ ชุดสรุปตัวนี้แอดสรุปบนให้ก่อนนะคะ สรุปบนให้ก่อนเดี๋ยวล่างนะคะ เพราะว่าล่างมันมีอยู่สูตรหนึ่งที่เอ่อแอดกำลังงมเอ่อ สิบล่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนะคะ ในชุดเก็บตกนะคะ มีสูตรเก็บตกด้วยอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะสามตัวนะคะงวดนี้ฟันค่ะมากหลายค่ะ มากหลายค่ะ ฟันมากหลายฟันหลายค่ะ ถึกแท้ว่าซาน เอานี่นะคะ วันศุกร์นะคะตำลาวนะคะตำลาวของเราสถิตินะคะเก้าแปดแปดหกเก้านะคะ ซึ่งเป็นวันพระนะคะ ทุกคนวันพระนะคะ วันพระเลขที่เดินดีเลยนะคะ วันศุกร์นี่เดินเกือบเกือบทุกทุกเลขเลยนะคะ เกือบทุกตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ถือว่าเดินเยอะเลยนะคะ เป็นเด่นบนของเราพอดีเนาะเบิ้ลนะคะ ตอนนี้อ่าลืมเขียนเบิ้ลแปดแปดลงไปนะคะ เบิ้ลแปดแปดด้วยนะคะ มีเบิ้ลแปดแปด แปดแปดมาด้วยนะคะแปดแปดเบิ้ลมาแล้วสามครั้งนะคะหนึ่งหนึ่งสี่สี่แล้วก็แปดแปดนะคะ ซึ่งแปดแปดนะคะแอดก็โดนแจ็คพอตเลยนะคะ ไม่เคยมาเลยมันก็มานะคะ เก้าก็เดินเยอะนะคะเจ็ดเดินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะเจ็ดกับสี่นะคะเจ็ดกับสี่เดินเยอะนะคะ สี่นี่น่าลุ้นมากเลยนะคะสี่เนาะ สี่สวยอยู่เด้อสี่นะคะอันนี้แคปเลยนะคะ หลักร้อยที่เดินนะคะ เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสี่นะคะ เยอะสุดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเก้าศูนย์นะคะ ตายบัวบาทนี่ดับลักลอยคอยบ่มันดับเจ็ดบ่โอ้คือท้าทายระบบแถระวังหลุดเด้อทุกคนเด้อเอาระวังหลุดได้นี่ เอามาดูกันนะคะ มาดูกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูสูตรอาจารย์ปัญญาก่อนนะ เดี๋ยวสูตรหลานมันมีไอ้นี่ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะคะ อาจารย์ปัญญาให้ไปที่ศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดนะคะศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งหกเอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่สถิติอาจารย์นะคะแอดก็เริ่มเก็บสถิติให้ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ที่ เพิ่นเฮ็ดงานเนาะตอนกลางวันทำงานนะคะเพิ่นก็บ่ว่างมาเบิ่งนะคะทำค่ำมืดๆนะคะเพิ่นก็จังมาเบิ่งชุดสรุปพอดีเนาะ หลายๆท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะแอดก็เลยจะเก็บรายละเอียดไว้ให้ เอฟ ซี หน่อยนะคะอ่านี่ตามนี้เลยเด้อจะไปช้าหน่อยนะคะ ไปช้าหน่อยก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแม่ๆบางท่านก็ไอ้นี่ไม่ทันนะคะ อันเดียวเด้ออันสูตรนี้นะคะห่วยอ้ายเพิ่นยังใส่อยู่บ่เนาะจ้ะ ยังใช้อยู่ไหมเนาะค่ะตอบแอดหน่อยเด้อว่ามันก็ไม่เข้านะคะสี่ห้าหกแอดก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเอาไปทำยังไงนะคะสี่ห้าหกเด้อจ้ะงวดนี้หนูได้สี่ห้าหกไม่รู้ว่ายังใช้อยู่เบ้ออ้ายตอบหนูในเด้อ <laughs> ตอบคอมเมนต์หนูในเด้อยังใส่อยู่บ่จ้ะถ้าใช้ก็จะได้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะอ้าอ้ายบ่เบิ่งแล้วว่าซั่นก็บอกหนูในเด้อหนูสิได้ หนูสิได้บ่ได้เฮ็ดหนูสิได้บ่ลืมนะนะจ้ะ เอามาดูดับของเรานะคะ ดับของเราเนาะของอาจารย์ปัญญานะคะ มาดูดับเลยเนาะ ให้ไปดูดับก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามีสถิติให้ดูนะคะนี่นะคะ ดับของเรานะคะ ดับหลัก หน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่เจ็ดกับศูนย์นะคะห่วย อันมือนี่อันนี้ข่อยคือเป็นแนวนี้เนาะ เอาเอาโทษค่ะ เจ็ดกับศูนย์นะคะ ทุกคนให้ไปที่เจ็ดกับศูนย์นะคะเจ็ดกับศูนย์นะคะอ่าดับสิบบนนะคะ ดับสิบบนงดเหลืออันเดียวนะคะ เหลือศูนย์นะคะ วันหน้าว่ากันใหม่นะคะ อันนี้เอาสูตรนี้ไปก่อนนะคะศูนย์นะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไปยับเยินเลยนะคะ ไอ้นี่ก็งดใช้นะคะ สูตรใหม่ก็งดใช้เนาะ เอาที่มันเอาที่มันชัวร์ๆก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้ไม่เสียตังค์นะคะ เอานี่เนาะตัวไหนที่ดับไม่อยู่นะคะ ก็ ดับชนเด่นเลือกเด่นเด้อดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ เอาอันนี้นะคะคือดับหลักร้อยคือดับเจ็ดศูนย์เหรอเนาะเดินดีซะด้วยนะคะเจ็ดศูนย์อ่าแต่ว่าดับสูตรใหม่นี่จึ้งมากเลยนะคะอ่าพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูด้วยเจ็ดศูนย์ค่ะ ว้ายถ้าดับหลุดนี่ตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคนโอ้ยงวดนี้ไม่น่าใช้ค่ะงวดงวดนี้อันตรายนะคะเจ็ดศูนย์นะคะ เพราะว่าวันศุกร์มันเดินเจ็ดค่ะหลักร้อยนะคะ หลักร้อยมันเดินเจ็ดค่ะทุกคนวันศุกร์นะคะอ่านี่นะคะ ทุกคน เจ็ดหานี่ก็งามงามเนาะ งามคุโตค่ะ เอานี่นะคะ ดับนะคะ โอ้ดับอันหลักสิบนี่ขึ้นเลิศขึ้นจึงแท้ ดับสิบนะคะ ดับสิบล่างให้ไปที่ดับแปดนะคะ ของ เอฟ ซี นะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะ เห็นชัดเจนไหมเนาะ คัดใจคักแอดมันบ่เต็มจั่วว่าสันโอ้ยแอดกับจักสีว่างเนี่ยได้ดูวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ติดติดขัดขัดอยู่ เอานี่แหละค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ปรับสูตรแล้วสำหรับสายรูดนะคะ บางท่านอยากได้สูตรรูดของแอดนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ให้ไปที่สี่ห้านะคะ ให้ไปที่สี่ห้าค่ะ สี่ห้าสวยเด้อสี่เดินเด้อค่ะสี่ห้านะคะ วันศุกร์สี่ห้าเอ้ยมาให้มันมา สี่ห้านะคะ ทุกคนนะคะ เอาละใช้ละสถิติเม็ดเดียวข่อย เอาเพิ่นแคปเราบอกค่ะ มีอะไรให้ดูอีกนะคะ อันนี้ก็มาดูกันเลยนะคะ หมดแล้วเนาะ เราก็ไปสูตรร้านกันนะคะ ทีนี้นะคะ นี่เนี่ยเพิ่นเบิ่งกัน โอ้ยแอเราเวียนหัวเฮ้ยบ่แม่นสิได้เป็นอันแม่ออนไลน์กันบ่เนาะบ่แม่นสิได้เป็นแม่ป้าออนไลน์กันบ่จ๊ะ โอ้ยแอดคือหน้ามืดเถอะเฮ้ย เอามาดูสูตรล้านนะคะ ทุกคนสูตรล้านนะคะ ท่านที่ขอเด่นมานะคะ ท่านที่ขอเด่นมาเดี๋ยวแอดเออไปถามให้นะคะ ไปถามให้ เพราะว่ายังไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปถามให้ค่ะ ตอนนางเอาฮานอยมาให้นะคะ ตอนนางเอานาฮานอยมาให้ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะถามให้นะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ สูตรหลานนะคะ ทุกคนสูตรหลานให้ไปที่สามหกนะคะ สวยงามพระราม หกนะคะ จึ้งมากเลยทุกคนว่าคืองามที่สูตรหลานเขาอีกเนาะโอ้ยสามสองอีซอยมาแล้ว สามเก้านะคะสามเก้าสามแปดสามห้าสามสองสามหกนะคะหกเก้าหกแปดหกห้าหกสองนะคะสามหกเก้าสามหกแปดสามหกห้าสามหกสองนะคะ สา สามสองหกแปด สามสองหกแปดนะคะเก้าห้านะคะ ทุกคนอ่ะสูตรใหม่นางนะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่สองห้านะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่สองห้านะคะสองห้าประกบสามศูนย์เก้าหกนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ วินก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนแอดวินเหรอ <laughs> แอดเวียนหัวนะคะ สองสามเก้าหกห้าศูนย์นะคะสองสามเก้าหกห้าศูนย์อ่าแคปเลยนะคะ นี่สถิติสูตรนางนะคะ นี่นะคะ สถิติสูตรหลานนะคะ เรือ วายเขาเฮงอัน นี่เนาะทุกคนนะคะ อันนี้สูตรใหม่นะคะ สูตรเก่าหาบ่พอจ้าเอาไปไหวใส่บัด เรียนหาในเด้อใจเย็นๆในเด้อค่ะ คือน้ำต้มไก่นี่ โอ้ปวดหัวตุบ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 เลยนะคะว่าไม่ใช่แอดจะไม่สบายบ่เนาะ เออนี่ละค่ะ เอานี่ไปก่อนเด้ออย่าฝ่าวได้แอดเด้อค่ะ แอดก็เตรียมพร้อมอยู่นะคะ แต่ว่ามัน อันนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะสามหกเนาะทุกคนเนาะนี่นะคะ ของหลานนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปของแอดนะคะ ก็เละๆหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้แอดลายตา เละๆหน่อยนะคะ ทุกคนอ่าพินิจพิจารณากันดูเนาะอ่า ส่วนเด่นนะคะ เด่นนางไม่ได้ให้มานะคะ เอฟ ซี ที่ขอมานะคะ เดี๋ยวแอดไปไปถามให้นะคะ ถามให้เด้อค่ะ ถามให้แล้วเดี๋ยวเอามาให้นี่นะคะ อันนี้คือเด่นบนนะคะ อันนี้คือเด่นบนของเรานะคะ เด่นบนของเราเนาะ เด่นบนนะคะ ที่เราจะไปใช้ตัดชุดที่เออชุดเออไปตัดชุดใหญ่ของแอดก็ได้ ไปตัดชุดใหญ่กับของแอดงวดก่อนนี่ก็เข้าสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ถ้าใครไม่ใช้ดับนะคะ ได้เงินเกือบทุกงวดนะคะ อ่ะถ้าใครไม่ใช้ไม่ใช้ดับนะคะ ไปตัด <laughs> ไปตัดสูตรบนของแอดอะค่ะ สูตรสูตรบนนะคะ เออสามสิบหกหางเอาไปตัดมันก็จะเหลือสิบกว่าคู่นะคะ ไปบนอย่างเดียวไปกลับนะคะ มันก็ต้องไปจังสันละค่ะ เพราะมันปักหลักไม่ได้ ปักหลักบางทีมันก็ปีนะคะ มันไม่เข้าเนาะ ถ้าใครไม่ใช้ดับนะคะ ทุกคนได้เงินเกือบทุกงวดจริง ๆ ค่ะ อีหลีตายหย่อนดับค่ะ เดี๋ยวก็หน่วยหลุดเดี๋ยวก็สิบหลุดอยู่หันโอ้เอละงึดเฮ้ย ถ้าใครไม่ใช้ดับนี่ได้เงินค่ะ เอาไปตัดกับชุดนั้นนะคะ เอาบนอย่างเดียวสิบกว่าคู่เนาะมันก็ยังไข่กว่าอันไปบนล่างเด้ ถ้ามันเข้านะคะ ถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้า มันบ่เข้านี่ก็บันเทิงแล้วค่ะ เอานี่นะคะแคปนะคะ บางท่านยังไม่ได้ดูเนาะ เออแอดก็ลงคลิปแยกไปให้นะคะ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าเราไอ้นี่นะคะ อ่า เรียกเรียกแขกเรียกแขก จะได้มี เอฟ ซี เห็นนะคะ ว่าเรามีเด่นตัวนี้ด้วยนะคะ เราจะใช้เด่นสี่ตัวนะคะทุกคน ใช้เด่นสี่ตัวค่ะเอาห้าตัวประกบเอาเนาะ อ่ะ อันนี้เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเสียวทั้งคืนนะคะ เม็ดเดียวเอองวดนี้แหละบ่มางวดนี้มันสิมางวดใดค่ะ มันชิงตำแหน่งกันอยู่ค่ะ ระหว่างสี่กับเก้าแอดเลือกเก้าเอาสี่บันเทิงละค่ะทีนี้นะคะ มันชิงตำแหน่งกันนะคะ สูตรแอดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ระหว่างเก้ากับสี่นะคะอ่าจำไว้ด้วยพวกเจ้า ถ้าสี่มากอะโตไผโตมันค่ะ อ้าวแล้วก็ไอ้นี่นะคะ มันชิงกันระหว่างเก้ากับสี่นะคะเก้ากับสี่แอดเลือกเก้านะคะ ทุกคนนี่เนาะสามสูตรตารางนะคะ เด่นกำลังวัน แอด สี่ห้าหกนะคะสามเก้าหกนะคะสองศูนย์สี่ห้าหนึ่งนะคะสามเก้าหกสองศูนย์สี่ห้าหนึ่งค่ะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมเนาะนะคะ อ่าผิดพลาดมองใดก็จังแก้ไขพุ่นละมืออื่นพุ่นละค่ะ แก้ไขบ่ทันแล้วค่ะ เครื่องคลิปแล้ว อ่ะสูตรเม็ดเดียวนะคะ เราก็ไม่ได้เขียนงบน้อยเนาะเราทำให้ดูแบบนี้นะคะ จะได้เห็นแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆเรียบๆนะคะ อะไรก็ได้ง่าย ๆนะคะ ว้าว สิตายอยู่ยังสิกินชาเขียวอยู่เด้แอด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เอาจังซี่ล่ะเดี๋ยวก็ได้เป็นพ่อปู่ออนไลน์กันแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดสิจองลูกแอดไว้จองได้เด้อค่ะ เบิ่งแม่มันเด้อ ตื่นแม่นี่หรอกค่ะ ตื่นบ่ายโมงนะคะ ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังกินข้าวกินข้าวก็หาเห็บหมาค่ะ หาเห็บหมาแล้วก็มาโซกันกับ เอฟ ซี นะคะ อ่าพรุ่งนี้โซไม่แอดโซค่ะบ่โซบ่ได้ค่ะน้ำลายท่วมปากแล้ว แต่เขาบอกว่าต้องเห็นหน้าว่าสันตายบ่ข่อยอ่ะเก้าเม็ดเดียวนะคะเก้าเม็ดเดียวนะคะเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะคะ งบน้อยนะคะเก้าหนึ่งเก้าสี่นะคะหนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งเก้าสี่ถามว่างบน้อยเคยเข้าไหมนะคะ โอ้ขนาดเม็ดเดียวยังหลุดยับเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอ่าเม็ดเดียวหลุดกี่งวดแล้วแอดตามสถิติเลยนะคะ หลุดยุ่งหลุดยาวเลยนะคะสามสี่ห้างวดแล้วนะคะพินิจพิจารณากันดูก่อนเด้อไผสิไปเด้อต้องเถื่อไปเก่าแค่แลดมาหกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มันชอบแค่แลดนะคะ ทุกคน โอ้ยเป็นตาสั่งค่ะเก่ากับหกผู้ใดเลยคิดเลขเอานี่เด้อให้เอ็มให้แม่แม่เพิ่นแคปก่อนใจเย็นๆเด้อคือน้ำต้มไก่นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อสองแอดก็แห้งซ่าอยู่ค่ะอ่าไปกันต่อเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ นี่เด้อสถิติเด้อค่ะ เข้าบ้างไหมนะคะโอ้ช่วงนี้หลุดค่ะ ช่วงนี้หลุดนะคะหลุดเท่ากับบอกเขาว่าสันบ่เออโอเคค่ะ <laughs> เข้าค่ะเข้างวดนี้ละค่ะที่เข้านี่ค่ะ เออ นี่แหละเสื้อแอดแอดเลียนมาเสื้ออีซอยนี่ อย่าขัดใจอีซอยนะ อีซอยจะพากรีดพากราดนะคะ โอ้ย งวดก่อนนี่กรีดบ่ไหวค่ะเวียนหัวค่ะ วิ่งเลข ทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะจักสีเลียนรุ่นอีหยังก่อน <laughs> เอาหลักร้อยของเรามาแล้วนะคะ หลักร้อยมาแล้ว หลักร้อยมาแล้ว งวดก่อนนี่จะจังได จังไปบุญเนาะ มีทุกตัวนะคะ มันสลับตำแหน่งกันไปหมดนะคะ ไปเอามาก็ออกตัวเดิมนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ หลักร้อยของเราชุดเต็มนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ชุดตัดนะคะ ชุดตัดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ชุดตัดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่โอ้ยคือสวยเถอะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เนี่ย ตรงนั้นสีมาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ใช่ปะคืองาม อ้าวนี่นะคะ ตัวชนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ ชนกันที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์ติดดับนะคะศูนย์ติดดับของเราเนาะอ่าชนล้านที่ศูนย์หนึ่งนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นแต่แอดเน้นเก้าหนึ่งนะคะ <laughs> เอาก็มันก็ส้นเมื่อสุโตทุกคนก็เลือกเอาแล้ว เลือกเอาค่ะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะนะมันจะมีตัวไหนมาไหมนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะคือติดดับหลายแถศูนย์ก็ได้ เก้าหนึ่งนะคะแอดก็เน้นให้ไปที่เก้าหนึ่งนะคะพิษถือเยาวากันนะคะ มันจะกอดคอกันมาอีกไหมนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งโอ้ถ้ากอดคอกันมานี่เลขสูงเลยนะคะนี่ ก็จะเป็นหนึ่งเก้ามาอีกบ่หนึ่งหกหนึ่งเก้าว้าวไก่วันเกิดเจ้าแม่เลยเด้นี่ อ้าววันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าทุกคนซื้อเลขวันเกิดเจ้าแม่แม่ สิบแปดสิบเก้านี่เออซื้อไว้แม่อ่าหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่อย่าลืมเด้อเลขวันเกิดเจ้าแม่นี่ เอามาดูนะคะให้ดูสองตัวบนเลยนะคะทุกคนนะคะนี่สองตัวบนนะคะโอ้ยแอดติดไว้ก่อน เม็ดเดียว อ่าเลขวันเกิดเจ้าแม่พอดีนี่เจ้าแม่เกิดวันที่สิบเก้านี่ สิบเก้าเดือนเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งเก้าว่าสันเออจัดทำไมเฮ้ยเอานี่นะคะสองตัวบนนะคะหลักสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะจับคู่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกนะคะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกอ้าวมีทั้งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะแต้มบนของแอดนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะงวดก่อนเข้าไปที่เจ็ดสามตัวกลับนะคะเจ็ดสามตัวกลับแต้มศูนย์นะคะเข้าทุกงวดนะคะเข้าทุกงวดนะคะถ้าไม่ตายดับนะคะถ้าไม่ตายดับนะ เอาตัดให้มันเหลืองวดละสิบห้าคู่เนาะเฮากับกลับเอาที่ละไปแค่บนนะคะมันก็ต้องลงทุนเนาะทุกคนเนาะอยากสิถือเคสจังไดสั่น ตัดให้มันเหลือแค่เอ่อสิบห้าสิบหกชุดเนี่ยอ่าโอ้ยตัดแต่มันตัดได้ค่ะมันไปตายไอ้นี่เลยค่ะพยายามเน้นนะคะนี่ เออเอาซ้ำนี่แหละค่ะแอดก็ตัดได้เท่านี้นะคะแอดก็เน้นให้นะคะแมงวันมาอีกแล้วเน้นให้นะคะเน้นไปให้ที่ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหกนะคะ หกสามหกสี่หกห้านะคะแล้วก็เก้าสี่ค่ะแอดเน้นให้นะคะแอดเน้นให้ตัวที่แอดเน้นนะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะ นี่แต้มตามนี้เลยนะคะใครที่รอแต้มล่างนะคะเดี๋ยวแอดคิดใหม่ก่อนนะคะคิดอันโอ้แต้มนี่เป็นของหลานนะคะแต้มล่างนี่แอดบ่คิดได้แอดปวดหัวแต้มล่าง โอ้ยขนาดแต้มสามตัวบนแอดยังโยนไปให้นางแล้วนะคะเออแต้มปวดหัวแห้ง เป็นของหลานบ่หรือหลานคิดเนาะแต้มล่างนี่หลานเด้บนกับหลานเด้แอดคิดอันเดียวนี่แหละค่ะแอดปวดหัว <laughs> อ่าตามนี้เลยนะคะเอ้าข่อยก็คิดเขาอยู่ได้เฮ้ย พวกเจ้าอย่าสิว่าอีซอยเด้ อ่าตามนี้เลยนะคะมาดูสามตัวบนกันนะคะนี่แหละค่ะมันก็จับได้เยอะหน่อยนะคะก็เอาเอาหนึ่งมาใส่เอาเด้อถ้าว่าไอ้นี่ก็เอาหนึ่งมาใส่แทนเก้าเอานะคะนี่เด้อเฮ็ดแบบฉบับย่อค่ะฉบับย่อนะคะให้ เอฟ ซี เอาหนึ่งมาแทนนะคะเอาหนึ่งนะถ้าจะนี่ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเอ้ยหนึ่งแปดสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะลาวสามตัวบนนะคะแต้มสามตัวบนคือศูนย์เก้าหกเจ็ดสามสองสี่นะคะอันนี้เป็นแต้มสูตรหลานนะคะทุกคนงวดก่อนนี่เข้าไปที่ศูนย์นะคะงวดก่อนเข้าแต้มศูนย์นะคะเข้าโต๊ดนะคะศูนย์เจ็ดสามนะคะเอ้ยไม่ใช่สามเจ็ดศูนย์ หลักร้อยนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะตัวเน้นของเราก็ที่เก้าหนึ่งเนาะแอดก็จับคู่ให้อันนี้นะคะก็ตัวเน้นนะคะตัวเน้นหกคู่นะคะหกเจ็ดห้าหกเจ็ดสี่นะคะเก้าห้าสี่เก้าหกสี่นะคะเก้า หนึ่งห้าสี่ แล้วก็เอ่อหนึ่งหกสี่นะคะ แต่ตัวเน้นนะคะแอดเน้นสุดๆให้อยู่ที่สี่คู่นี้นะคะสี่คู่นี้เน้นค่ะเน้นค่ะเน้นแขนๆเลยค่ะเก้าห้าสี่ เก้าหกสี่นะคะหนึ่งห้าสี่แล้วก็หนึ่งหกสี่ค่ะ อันนี้คือเน้นแบบสุดๆให้นะคะ เน้นแบบสี่คู่ค่ะ วัดดวงวัดใจโอ้คือว่าเอาเม็ดเดียวแอดบ่ถือนี่ละเลย อันนี้นะคะรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะหกสี่ห้าสี่หกห้าเก้าสี่ยังม่อนจังสิละค่ะนี่ละมันสีมาม่อนจังสิละค่ะมืออื่นนี่ อ่าแคปเลยนะคะเดี๋ยวเพิ่นแคปซะก่อนเนาะอันนี้ก็คือเราคัดออกมาแล้วนะคะ คัดออกมาจากสองตัวนะคะ ใครก็อันนี้ก็ไปคัดเอาอีกนะคะ แต่ว่าตัดแต้มแล้วทำไมมันได้มันมันเข้าแต้มเกือบหมดทุกคู่เลยนะคะ เพราะว่าเอาเก้าขึ้นนะคะ แต่ถ้าเอาหนึ่งขึ้นทุกคนก็เปลี่ยนจากเก้าเป็นหนึ่งแทนนะคะนี่แอดก็ตัวเน้นเราเก้าหนึ่งนะคะ หรือใครจะเอาตัวไหนนะคะ มีตัวชนกันไหมนะคะ ใครมีตัวชนตัวไหนอ่ะมามาดูกันนะคะหวยมาเบิงสูตรบนแอดนี่ ล่างบ่ค่ะโอ้ล่างพละเฮ็ดอยู่ค่ะ เด่นกับพละเฮ็ดค่ะ เด่นนะคะ เพราะว่ามันมันตัวเด่นล่างมันยังไม่ไม่ไอ้นี่นะคะ เด่นเด่นตัวนั้นนะคะเอามาดูดับกันเลยนะคะ ทุกคน มาดูดับกันนะคะ ดับนะคะ ดับหกรวมดับนะคะ ตัวนี้รวมดับนะคะห้าหกเจ็ดพินิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อค่ะ เพราะวันพระแอดกลัวดับไม่อยู่นะคะ ทุกคนเนาะอ่ะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันก็คือห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันก็คือเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้าหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ เจ็ดแปดเก้าอัน รวมดับปักหลักนะคะ ดับปักหลักให้ไปที่ดับดับหลักร้อยเจ็ดศูนย์ดับสิบบนศูนย์นะคะ ดับหลักหน่วยเจ็ดศูนย์มันแม่นอยู่บ่ค่ะทุกคน เจ็ดศูนย์นะคะทำไมมันดับอย่างนี้นะคะ ดับสิบล่างเจ็ดอ้าดับหมดละค่ะ ดับหมดแล้วนะคะเจ็ดนะคะ เอาดับเจ็ดบนบอกเหลือสี่ห้าหกแล้วโอ้ยงวดก่อนนี้ก็ดับเห็นไหมงวดก่อนขนาดดับตั้งเยอะนะคะสามยังมาเลยทุกคนอันตรายนะคะ ระวัง แอดกลัวมันดับเยอะๆอย่างเงี้ยกลัวมันเป็นเด่นแทนนะคะ นี่ ดับล่างนะคะ สูตรแอดนี่ให้ไปที่ดับแปดเอามันคือดับหมดเหลือเจ็ดค่ะผู้ดาว้ายไม่ใช่จะมาเต็มๆหมดแล้วเจ็ดก็เด่นมากเลยนะคะ ทุกคนพี่นิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อนะคะ กลัวดับไม่อยู่นะคะ เออ ระดับคู่ก็มีแต่เจ็ดทั้งนั้นเลยเอาคือเป็นแนวนี้เนาะ ฮึ แอดข่อยคือใจคอบดีว่าซั่น เอฟ ซี ว่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่เด้อตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะ ท่านที่รอแนวทางไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เออแอดอึนมึนงงอยู่นะคะ แอดมินเจ้า เอาตามนี้เลยค่ะ เอาไปแคปเอาเนาะนี่นะคะ เลขดับอาแคปเอาสามตัวนะคะสามตัวอีกรอบนะคะ หรือจะเอาหลักร้อยบ่อันนี้บนนี่ค่ะ บนนี้เนี่ยมันสิได้เงินนี่ ได้เข้าแท้เสื้อค่อยๆเลี่ยนมา บนนี่เขาแท้ค่ะ แล้วก็เอานี่ไปตัดเอานะคะเอานี่สถิตินะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะ นี่เนาะสถิติหลักร้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ มันก็หลุดไปนะงวดก่อนนี่นะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ มีไผอัน เอานะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อเอาไปหมานเอาไปหิงเอาไปปังนะคะ แตกคนละโอ้ยแตกคนละไอ้นี่นะคะ ทุกคนแตกทุกเซตนะคะ แตกทุกแนวทางที่ให้เลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวล่างนะคะ เดี๋ยวล่างแอดมาปักหลักให้นะคะ ล่างนะคะ เออ เขาต้องหาล่างซะแล้วค่ะ ล่างนะคะไอ้ไอ้หน่วยนี่ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่ามันนานๆมันก็มันก็ถือว่ามันก็เข้าบ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าหลักสิบแอดนี่หลุดบ่อยนะคะสิบล่างนะคะ อ่าเดี๋ยวเจอกันนะคะ เจอกันกับอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ไอ้นี่รายละเอียดให้นะคะ เก็บรายละเอียดแล้วก็เน้นล่างให้นะคะ อ่าบนก็ฟันบนไปก่อนนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เอาไปพินิจพิจารณากันดูก่อนนะคะ ว่าชนกันกับ เอฟ ซี ไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเก้าเก็บไว้นะพระกุลแล้วมันจะเข้าไหมเนาะเอาไว้ในนี้แล้วมันต้องเข้าสิเนาะเก้าแอดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า